เด็กชายอายุเพียง7 ขวบก้าวขึ้นศาลเพียงลำพัง เพื่อช่วยพ่อที่ถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรม แต่ในขณะที่ทุกคนคิดว่าเรื่องราวกำลังจะจบ เสียงจากเงามืดกลับดังขึ้นพร้อมคำสารภาพที่ไม่มีใครคาดคิด ใครกันแน่คือคนร้ายตัวจริง และความจริงที่ถูกปกปิดไว้จะทำให้ทั้งศาลต้องสั่นสะเทือน เด็กชายวัย7 ขวบ ยืนอยู่กลางห้องพิจารณาคดีอันกว้างใหญ่ เสียงเก้าอี้ไม้ขัดกับพื้นดังสะท้อน ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น กลิ่นไม้เก่าผสมกับกลิ่นกระดาษกองโต อบอวลไปทั่วห้อง ผู้พิพากษาในชุดครุยสีดำ นั่งนิ่งอยู่เบื้องบนอย่างสง่างาม เจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบสีเบจ นั่งขนาบข้างทั้งสองฝั่ง แสงไฟส่องลงมาตรงกลาง จับที่ร่างเล็กในชุดนักเรียนสีขาว เขาหายใจเข้า รับรู้ถึงความเย็นของอากาศที่ไหลผ่านจมูก ฝ่ามือเล็กกำแน่น เล็บจิกลงไปบนเนื้อจนรู้สึกเจ็บ ทุกสายตาจับจ้องมาที่เขา ความเงียบแน่นขนาดเหมือนกดทับบนบ่า เด็กชายยกสายตาขึ้น สบกับผู้พิพากษาอย่างตรงไปตรงมา ริมฝีปากสั่นเล็กน้อย แต่เสียงที่เปล่งออกมากลับหนักแน่น พ่อของผมไม่ใช่คนผิด เสียงสะท้อนก้องไปทั่วห้องพิจารณา เหมือนทุกมุมผนังไม้ตอบรับ ผู้พิพากษาเลิกคิ้วขึ้น ขณะที่เจ้าหน้าที่ทั้งสองหันมามองหน้ากัน ชายในชุดสูทขยับตัวเล็กน้อย สายตาคมจ้องมาที่เด็กด้วยความประหลาดใจ เด็กชายรู้สึกได้ถึงขนลุกทั่วร่าง แต่เขายังคงยืนตรงไม่ถอยหลัง แสงไฟร้อนวาบบนใบหน้า เหงื่อเม็ดเล็กๆไหลผ่านขมับ ทุกคนยังคงเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของเขาเอง และทันใดนั้น เสียงสะอื้นแผ่วเบาดังขึ้นจากมุมหนึ่งของห้อง หัวใจเด็กชายสั่นสะท้าน เขาไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากใคร แต่เขารู้ว่า คำพูดของเขาได้สั่นคลอนความเงียบงันในศาลไปแล้วผู้พิพากษาขยับตัวเล็กน้อย เสียงเคาะปากกากระทบกับโต๊ะไม้ดังขึ้น สายตาคมกริบหันกลับมาที่เด็กชาย แววตานั้นเต็มไปด้วยความลังเล เจ้าหน้าที่ทั้งสองในเครื่องแบบ เริ่มกระซิบกันเบาๆแต่เสียงสะท้อนยังลอดออกมา ชายในชุดสูทก้มลงมองเอกสาร มือที่ถือปากกาสั่นเล็กน้อย เด็กชายสูดลมหายใจเข้าลึก เสียงในอกดังราวกับกลองกำลังตี ผมเห็นกับตา เสียงเล็กเปล่งออกมาด้วยความหนักแน่น ผู้คนที่นั่งฟังอยู่ด้านหลัง เริ่มเอียงตัวมาข้างหน้าดวงตาเบิกกว้าง แสงไฟเหนือศีรษะส่องแรงขึ้น ทำให้ใบหน้าของเด็กชายดูชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เขารู้สึกถึงแรงสั่นสะท้านในท้อง ร่างกายเบาหวิวเหมือนกำลังจะลอย ทุกเสียงในห้องหยุดลง เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงในอกของเขา ทันใดนั้น ผู้หญิงวัยกลางคนที่นั่งอยู่แถวหลังสุดลุกขึ้นยืน น้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงร้องไห้ดังสะอื้นก้องกังวานไปทั่วห้องพิจารณา ผู้พิพากษาหันขวับไปมอง สีหน้าเต็มไปด้วยความตะลึง เด็กชายหันไปตามเสียง สายตาเขาเบิกกว้างเมื่อเห็นใบหน้าที่คุ้นเคย ริมฝีปากเล็กสั่นไหว แต่ไม่อาจเอื้อนเอ่ยคำใดออกมา ความรู้สึกเย็นวาบแล่นผ่านแผ่นหลัง เหมือนมีเงาลึกลับคืบคลานเข้ามาในห้องศาลผู้หญิงคนนั้นยกมือขึ้นปิดปาก เสียงสะอื้นขาดห้วงกลายเป็นความเงียบกระทันหัน ทุกคนในห้องหันมองเธอ บรรยากาศหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก เด็กชายก้าวถอยหลังครึ่งก้าว ดวงตาสั่นไหวด้วยความสับสน ผู้พิพากษาเคาะโต๊ะไม้ดังปัง เสียงก้องสะท้อนราวกับฟ้าผ่า คุณเป็นใคร เสียงทุ้มของผู้พิพากษาดังขึ้นกดดันทุกมุมห้อง ผู้หญิงคนนั้นตัวสั่น เธอเอื้อมมือออกไปทางเด็กชาย ฉันคือคนที่รู้ความจริงทั้งหมด เด็กชายรู้สึกเลือดในกายไหลเวียนเร็วขึ้น ฝ่ามือเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งเกาะ ชายในชุดสูทหันขวับ แววตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เอกสารบนโต๊ะสั่นสะเทือนตามแรงมือ หยดเหงื่อร่วงลงบนกระดาษทีละหยด เสียงหายใจของคนทั้งศาลเริ่มถี่และหนัก ทุกคู่ตาจ้องไปที่ผู้หญิงคนนั้น เธอก้าวช้าๆไปข้างหน้า รองเท้าส้นสูงกระทบพื้นไม้ดังชัดเจนทุกย่างก้าว เด็กชายยืนนิ่ง แต่ความรู้สึกในอกเหมือนกำลังถูกบีบแน่นจนเจ็บ ผู้พิพากษาจ้องเธอไม่กระพริบ ราวกับกำลังรอฟังคำสารภาพที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งเธอหยุดยืนตรงกลางห้อง เพียงไม่กี่ก้าวจากเด็กชายตัวเล็ก แสงไฟเหนือศีรษะสะท้อนบนใบหน้า เผยให้เห็นน้ำตาที่ยังคงไหลริน วันที่เกิดเหตุฉันอยู่ที่นั่น เสียงของเธอสั่นแต่หนักแน่นพอจะก้องไปทั่ว เด็กชายเบิกตากว้าง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากอก ผู้พิพากษาขมวดคิ้วแน่น มือกำปากกาแน่นจนเสียงไม้ดังกรอบ ชายในชุดสูทรีบลุกขึ้น เสียงเก้าอี้ครูดกับพื้นดังยาวน่าขนลุก คุณกำลังโกหก น้ำเสียงเขาแข็งกร้าวแต่ดวงตาแฝงความหวาดหวั่น ผู้หญิงคนนั้นหันไปมอง สายตาคมและมั่นคงสั่นสะเทือนบรรยากาศทั้งห้อง ฉันเห็นกับตาว่าใครคือคนที่ลงมือจริง เสียงฮือฮาดังก้องจากผู้คนที่นั่งด้านหลัง เหมือนคลื่นพายุซัดเข้าสู่กำแพงไม้โบราณ เด็กชายรู้สึกถึงแรงสั่นไหวในหัวเข่า แต่ดวงตาของเขายังคงจ้องตรงไม่ละไปไหน ความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย และไม่มีใครในห้องศาลพร้อมรับฟังคำถัดไปลมหายใจทุกคนในห้องขาดห้วง ความเงียบกดทับจนเหมือนอากาศหนืดหนัก ผู้พิพากษาเอนตัวไปข้างหน้า สายตาจ้องแนวที่ผู้หญิงคนนั้น เด็กชายตัวเล็กขยับริมฝีปาก แต่ไม่ทันได้พูดเสียงเธอก็ดังก้องขึ้น คนที่ทำผิดไม่ใช่พ่อของเด็กคนนี้ เสียงสะท้อนกระแทกไปทั่วห้องพิจารณา เหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจผู้คน ชายในชุดสูทหน้าซีดเผือด เหงื่อไหลพรากลงมาตามขมับ เขาสะดุ้งถอยหลังครึ่งก้าว มือสั่นจนเอกสารหล่นกระจายเกลื่อนโต๊ะ ผู้พิพากษาเคาะโต๊ะไม้ดังปัง เสียงดังก้องจนทุกคนสะดุ้งเฮือก เจ้าหน้าที่ทั้งสองรีบลุกขึ้น สายตาจับจ้องไปยังชายในชุดสูททันที เด็กชายหันไปมองเขา หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกมา ความรู้สึกเย็นเฉียบแล่นไปทั่วร่าง เมื่อเห็นรอยยิ้มฝืนและสายตาลุกลี้ลุกลนของชายคนนั้น แสงไฟในห้องสว่างจ้า แต่บรรยากาศกลับมืดมนจนแทบหายใจไม่ออกเสียงกระซิบดังระงมไปทั่วห้อง ผู้คนเริ่มหันมามองชายในชุดสูทด้วยความสงสัย เขาพยายามเก็บอาการ แต่ดวงตาสั่นไหวอย่างเห็นได้ชัด ผู้พิพากษาโน้มตัวไปข้างหน้า เสียงเข้มขรึมเอ่ยขึ้นช้าๆ สิ่งที่คุณผู้หญิงพูดเป็นความจริงหรือไม่ ชายในชุดสูทกลืนน้ำลาย เสียงดังจนหลายคนได้ยิน มือทั้งสองกำแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด เหงื่อไหลหยดลงบนเอกสารที่เปื้อนจนเลอะ เด็กชายมองภาพนั้น รู้สึกได้ว่าความจริงกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ ผู้หญิงคนนั้นยกมือขึ้นชี้ ปลายนิ้วสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคง ฉันเห็นคุณต่างหากที่เป็นคนอยู่ตรงที่เกิดเหตุ เสียงในห้องดังฮือทันที บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันรอบด้าน เด็กชายยืนตัวแข็ง หูอื้อราวกับเสียงทั้งหมดกลายเป็นเพียงความว่างเปล่า แต่หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น แรงขึ้นทุกวินาทีเหมือนกำลังจะถึงบางสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ชายในชุดสูทสะดุ้งเฮือก ดวงตาเบิกกว้างราวกับถูกแสงไฟส่องจี้ตรงหน้า เสียงรองเท้าเจ้าหน้าที่ก้าวเข้ามาใกล้ พื้นไม้สะท้อนทุกย่างก้าวดังก้องในห้องที่เงียบงัน เขายกมือขึ้น เหมือนพยายามจะห้ามใครบางคนไม่ให้เข้ามาใกล้ ไม่ ไม่จริง เสียงตะโกนของเขาสั่นจนแตกพร่า ผู้พิพากษายกมือขึ้นสูง ใบหน้าขรึมจัดเต็มไปด้วยแรงกดดัน คุณต้องตอบคำถามในที่นี้ เด็กชายมองภาพตรงหน้า ลมหายใจสั้นทีเหมือนจะขาดใจ แสงไฟสว่างวาบสะท้อนเหงื่อบนใบหน้าเขา ในหูได้ยินเพียงเสียงหัวใจของตัวเอง ผู้หญิงคนนั้นก้าวเข้ามาอีกก้าว ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความจริงที่แบกรับมานาน ฉันเห็นคุณใช้มือของตัวเอง เสียงเธอหยุดชะงัก ผู้คนทั้งห้องกลั้นหายใจในวินาทีนั้น เด็กชายกำหมัดแน่น เล็บจิกจนเจ็บแต่ไม่ยอมปล่อย เพราะเขารู้ว่า สิ่งที่จะถูกเปิดเผยถัดไปอาจเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาลเสียงเงียบงันกดทับห้องพิจารณา เหมือนเวลาได้หยุดหมุนในวินาทีนั้น ผู้หญิงคนนั้นหายใจแรง สายตาสั่นไหวแต่ยังมุ่งตรงไปที่ชายในชุดสูท ฉันเห็นคุณผลักชายคนนั้นล้มลง น้ำเสียงเธอสั่นสะท้านแต่ชัดเจน เสียงอื้ออึงดังขึ้นทันทีจากผู้คนด้านหลัง เหมือนคลื่นกระแทกกำแพงไม้จนสั่นสะเทือน ชายในชุดสูทหน้าถอดสี มือสั่นจนเอกสารหล่นร่วงกระจาย ผู้พิพากษาเคาะโต๊ะไม้ดังปัง เสียงก้องสะท้อนจนบรรยากาศขึงตึง เด็กชายยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกมา ดวงตาเล็กจับจ้องไปที่ชายคนนั้น ในอกเต็มไปด้วยความกล้าและความหวัง เจ้าหน้าที่สองคนขยับตัว ก้าวเข้ามาชิดใกล้ชายในชุดสูทอย่างช้าๆ เขาถอยหลังหนึ่งก้าว แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ความจริงที่ซ่อนเร้นมานานกำลังถูกลากออกมาต่อหน้าทุกคนในห้องศาลเสียงรองเท้าของเจ้าหน้าที่กระทบพื้นไม้ดังถี่ก้องกังวานเหมือนเสียงกลองที่บีบหัวใจทุกคนในห้อง ชายในชุดสูทหายใจแรง หน้าเขาซีดขาวเหมือนกระดาษ ดวงตาวิ่งหนีไม่กล้าสบกับใคร เด็กชายยังคงยืนนิ่ง แม้ขาจะสั่นแต่สายตากลับแข็งกร้าวไม่ไหวเอน ผู้พิพากษาโน้มตัวไปข้างหน้า เสียงเข้มชัดทุกถ้อยคำ คุณมีอะไรจะพูดต่อศาลหรือไม่ ชายในชุดสูทกัดฟัน เหงื่อไหลลงข้างแก้มเป็นสาย มือกำเสื้อสูทแน่นจนผ้ายับย่น เสียงกระซิบจากด้านหลังดังระงม ทุกคนรอคอยคำตอบอย่างตึงเครียด ผู้หญิงคนนั้นยืนตัวตรง น้ำตายังคงไหลแต่สายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เธอเอ่ยขึ้นอีกครั้ง เด็กคนนี้ไม่ควรต้องทนเจ็บปวดเพราะความผิดของคุณ เด็กชายหายใจสะท้อนอก เลือดสูบฉีดทั่วร่างเหมือนเปลวไฟกำลังโหม ความจริงใกล้ถูกเปิดเผย และความเงียบในห้องศาลก็พร้อมจะแตกสลายทุกเมื่อเสียงหอบหายใจของชายในชุดสูทดังชัด เหมือนทุกลมหายใจกลายเป็นภาระหนักมานอกเขา เจ้าหน้าที่สองคนหยุดยืนข้างตัว สายตาจับจ้องราวกับพร้อมจะเข้าควบคุมได้ทุกเมื่อ ผู้พิพากษายังคงนิ่ง แต่แววตาเฉียบคมเต็มไปด้วยแรงกดดัน เด็กชายเงยหน้ามอง ความกลัวที่เคยเกาะกินหัวใจเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นไฟแห่งความหวัง ผมเห็นผมจำได้หมด เสียงเล็กดังขึ้นทะลุผ่านความเงียบไปถึงทุกมุมห้อง ชายในชุดสูทสะดุ้งเฮือก หันขวับไปมองเด็กชายราวกับถูกมีดเฉือนกลางใจ เสียงฮือฮาดังก้องขึ้นอีกครั้ง เก้าอี้ไม้หลายตัวสั่นไหวตามแรงคนที่ขยับตัว ผู้หญิงคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ ยืนเคียงข้างเด็กชายเหมือนเป็นเกราะกำบัง เธอหันไปมองผู้พิพากษา เสียงแผ่วแต่ชัดเจนทุกคำ ถึงเวลาแล้วที่ความจริงต้องถูกเปิดเผย บรรยากาศในห้องศาลหนักหน่วง เหมือนทุกคนหยุดหายใจรอฟังคำตัดสินที่จะตามมา ชายในชุดสูทเริ่มหายใจถี่ เสียงดังคล้ายคนจมน้ำกำลังพยายามดิ้นรน เหงื่อหยดลงบนพื้นไม้ทีละหยด ทุกหยดดังก้องราวกับเสียงนาฬิกานับถอยหลัง ผู้พิพากษายกค้อนขึ้น ไม้หนักในมือนั้นสะท้อนแสงไฟแหลมคม ถ้าคุณยังไม่พูด ความจริงจะถูกเปิดโปงจากปากผู้อื่น น้ำเสียงเข้มก้องไปทั่วห้อง เจ้าหน้าที่สองคนขยับเข้าใกล้ เงาร่างสูงใหญ่บดบังเขาจนไร้ทางหนี ชายในชุดสูทกัดริมฝีปาก เลือดซึมออกมาเล็กน้อยแต่เขายังฝืนยืนนิ่ง เด็กชายจ้องเขาไม่กระพริบ ในดวงตาเล็กเต็มไปด้วยไฟแห่งความจริง ผู้หญิงคนนั้นเอื้อมมือแตะบ่าเด็ก แรงกดเบาๆแต่เปี่ยมด้วยกำลังใจ เสียงหายใจของผู้คนในศาลกลายเป็นหนึ่งเดียว อึดอัดหนักแน่นและกดทับหัวใจทุกคน ชายในชุดสูทเปิดปาก เสียงแตกพร่าดังลอดออกมา ผมไม่ได้ตั้งใจ ประโยคสั้นนั้นทำให้ห้องทั้งห้องระเบิดเสียงฮือทันที เหมือนกำแพงที่กักเก็บความลับมานานพังทลายลงเสียงโห่ร้องดังระงมจากผู้คนที่นั่งอยู่ด้านหลัง เก้าอี้ไม้หลายตัวสั่นไหวตามแรงคนที่ลุกขึ้นยืนด้วยความตกตะลึง ผู้พิพากษาเคาะค้อนลงบนโต๊ะไม้ดังปัง เสียงสะท้อนราวกับสายฟ้าฟาดกลางใจทุกคน เงียบศาลต้องการความสงบ ชายในชุดสูทที่ยืนสั่น ริมฝีปากยังคงขยับเหมือนจะพูดต่อ แต่เสียงขาดห้วงราวกับถูกบีบจากในอก เด็กชายก้าวไปข้างหน้าเล็กน้อย ดวงตาแน่วแน่ไม่ละไปจากเขา คุณคือคนที่ทำร้ายไม่ใช่พ่อผม เสียงเล็กก้องกังวานจนทุกคนเงียบงัน ผู้หญิงคนนั้นร้องไห้สะอึกสะอื้น น้ำตาอาบแก้มแต่ยังคงยืนมั่นคงเคียงข้างเด็กชาย เจ้าหน้าที่สองคนหันไปมองผู้พิพากษา ราวกับรอคำสั่งสุดท้าย บรรยากาศในห้องหนักอึ้ง ทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่ชายในชุดสูท ซึ่งตอนนี้ตัวสั่นราวกับใบไม้กลางพายุ เสียงหายใจทีแรงของเขา กลายเป็นเสียงเดียวที่ดังชัดในห้องพิจารณา ก่อนที่ริมฝีปากจะค่อยๆเอื้อนเอ่ยบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดผมเป็นคนผลักเขาเอง เสียงสั่นพร่าดังลอดออกมา เหมือนยอมปล่อยความลับที่กดทับมานาน ผู้คนทั้งศาลอ้าปากค้าง เสียงฮือฮาดังกระแทกผนังไม้รอบห้อง ผู้พิพากษาเคาะค้อนลงอย่างแรง เสียงก้องกังวานจนทุกคนหยุดนิ่งในชั่วพริบตา เด็กชายยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก แต่สายตายังจ้องไปที่ชายในชุดสูทไม่กระพริบ ผู้หญิงคนนั้นทรุดตัวลงคุกเข่า มือสั่นเทาปิดใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตา เจ้าหน้าที่สองคนก้าวเข้ามาจับแขนชายในชุดสูท เสียงโซ่เหล็กคล้องดังแข็งกระด้าง สะท้อนก้องไปทั่วห้องพิจารณา เขาพยายามดิ้น แต่แรงที่เหลือแทบไม่พอจะยืน ดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความกลัว บรรยากาศในห้องศาลเย็นเยือก เหมือนทุกลมหายใจถูกดึงออกไปจนหมด เด็กชายยกสายตาขึ้นมองผู้พิพากษา ริมฝีปากเล็กสั่น เตรียมจะพูดคำที่อาจเปลี่ยนชะตาของพ่อเขาตลอดกาล พ่อของผมไม่เคยทำผิด เสียงเล็กดังชัดเจนแต่หนักแน่นเกินวัย ผู้พิพากษามองลงมาจากบัลลังก์ สายตาคมเงียบงันแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ผู้คนทั้งห้องพิจารณาเงียบกริบ ไม่มีแม้แต่เสียงเก้าอี้ขยับหรือเสียงกระซิบ ชายในชุดสูทที่ถูกเจ้าหน้าที่กดแขนไว้ หน้าซีดเผือดริมฝีปากเม้มแน่น ดวงตาแดงก่ำเหมือนกำลังจะร้องไห้ เด็กชายหายใจแรง หัวใจเต้นเหมือนกลองศึกที่เร่งเร้า แต่เขายังคงยืนนิ่งไม่หลบตาใคร ผู้หญิงคนนั้นเอื้อมมือแตะไหล่เด็ก เสียงสะอื้นยังไม่หยุดแต่แฝงด้วยกำลังใจ ผู้พิพากษายกค้อนขึ้นอีกครั้ง เสียงกระแทกดังสนั่นจนทุกคนสะดุ้ง ศาลได้รับฟังคำสารภาพแล้ว น้ำเสียงเข้มก้องสะท้อนทั่วห้อง ผู้คนบางคนเริ่มร้องไห้ บางคนเอามือปิดปากด้วยความตกใจ เด็กชายยืดอกขึ้น ดวงตาเปล่งประกายด้วยแสงแห่งความหวัง แต่ในความเงียบที่กลับคืนมา เขากลับรู้สึกถึงเงาเย็นวาบ เหมือนบางสิ่งที่น่าสะพรึงกำลังคืบคลานใกล้เข้ามาอีกครั้งสายตาของผู้พิพากษาไม่ละจากชายในชุดสูท เงียบงันราวกับกำลังชั่งน้ำหนักระหว่างคำพูดและความจริงที่ถูกเปิดเผย เจ้าหน้าที่สองคนจับแขนเขาแน่นขึ้น เสียงโซ่เหล็กขยับดังแกร่งกร้าวในห้องที่เงียบกริบ ผู้หญิงคนนั้นยังคงร้องไห้ น้ำตาไหลไม่หยุดเหมือนน้ำฝนที่ทะลักจากเมฆดำ เด็กชายยืนตัวแข็ง ในอกเต็มไปด้วยทั้งความกล้าและความหวั่นไหว ผู้พิพากษาวางค้อนลงบนโต๊ะไม้ เสียงดังหนักแน่นจนบรรยากาศสั่นสะเทือน คำพูดของเธอและคำสารภาพนี้ ได้เปลี่ยนทิศทางของคดีโดยสิ้นเชิง เสียงหายใจถี่แรงของชายในชุดสูทดังแข่งกับเสียงหัวใจเด็กชายที่เต้นไม่หยุด สายตาของคนทั้งศาลจับจ้องไปยังเด็กวัยเพียง7 ขวบ เหมือนเขาคือศูนย์กลางของความจริงที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ แต่ทันใดนั้น ไฟเหนือศีรษะกระพริบวูบ เงามืดทอดลงมาปกคลุมทั่วห้องอย่างฉับพลัน เด็กชายรู้สึกขนุกว่าไปทั่วสันหลัง ลมหายใจเย็นเยียบไหลเข้าปอดเหมือนถูกดึงออกจากโลกที่คุ้นเคย บางสิ่งในความมืดกำลังเคลื่อนไหว และทุกคู่ตาก็หันขวับไปทางเดียวกันพร้อมกันเสียงฮือฮาแผ่วต่ำดังขึ้นทันที ผู้คนในศาลเริ่มขยับเก้าอี้อย่างกระวนกระวาย ไฟบนเพดานกระพริบถี่ แสงสว่างกับเงามืดสลับกันรวดเร็ว จนใบหน้าของทุกคนดูบิดเบี้ยวผิดรูป เด็กชายยืนนิ่ง ดวงตาเบิกกว้างหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เขารู้สึกเหมือนลมหายใจรอบตัวถูกดูดหาย บรรยากาศหนาวเย็นราวกับห้องทั้งห้องกำลังกลายเป็นน้ำแข็ง ผู้พิพากษาขมวดคิ้ว มือจับค้อนแน่นแต่ไม่ยกขึ้น สายตากวาดมองไปทั่วห้องอย่างระวัง เจ้าหน้าที่สองคนที่ควบคุมชายในชุดสูทหันไปมองกันด้วยสีหน้าตื่นตระหนก ผู้หญิงคนนั้นยกมือขึ้นปิดปาก น้ำตาหยุดไหลชั่วขณะ เพราะดวงตาจ้องไปยังมุมมืดด้านหลังห้อง เด็กชายค่อยๆหันหน้าไปทางเดียวกัน เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นช้าๆ ก้องสะท้อนเหมือนใครบางคนกำลังเดินออกมาจากเงามืด ทุกคนหยุดหายใจในวินาทีนั้น บรรยากาศเงียบจนได้ยินเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงของเด็กชายเสียงฝีเท้ายังคงดังต่อเนื่อง ใกล้ขึ้นทีละก้าว ชัดเจนกว่าทุกเสียงที่เคยได้ยินในห้องศาล เงามืดค่อยๆแยกออก เผยให้เห็นร่างหนึ่งกำลังก้าวออกมาจากความมืดด้านหลัง ร่างสูงใหญ่ในเสื้อผ้าสีทึบ ใบหน้าซ่อนอยู่ใต้เงาไฟที่กระพริบวูบวาบ จนไม่มีใครมองเห็นชัดว่าเป็นใคร ผู้พิพากษาขยับตัว ดวงตาเต็มไปด้วยความระแวง มือข้างหนึ่งยกขึ้นราวกับสั่งให้เจ้าหน้าที่เตรียมพร้อม เจ้าหน้าที่ทั้งสองหันขวับ เสียงโซ่เหล็กที่ล่ามชายในชุดสูทดังขยับ ขณะที่สายตาพวกเขาจับจ้องไปยังร่างลึกลับนั้น เด็กชายเบิกตากว้าง ความหนาวเย็นไหลผ่านสันหลังจนขนลุกซู่ ผู้หญิงคนนั้นก้าวถอยหลัง มือกำเสื้อแน่นจนสั่น ริมฝีปากพึมพำเบาๆเหมือนเรียกชื่อใครบางคน แล้วเสียงทุ้มต่ำก็เปล่งออกมาจากเงามืด ช้าหนักและเย็นเยียบ ความจริงยังไม่หมดแค่นี้ เสียงนั้นก้องสะท้อนทั่วห้อง เย็นเยียบจนผู้คนบางคนตัวสั่นสะท้าน เด็กชายหายใจติดขัด เหมือนมีมือมาบีบคอจนลมผ่านเข้าออกได้ยาก ผู้พิพากษาขมวดคิ้วแน่น น้ำเสียงเข้มเอ่ยขึ้นทันที คุณเป็นใครเข้ามาในศาลได้อย่างไร ร่างลึกลับหยุดยืนตรงกลางเงามืด ไฟเหนือศีรษะกระพริบอีกครั้ง เผยให้เห็นเสี้ยวใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยแผลเป็น เจ้าหน้าที่สองคนชักเท้าไปข้างหน้า ท่าทางเตรียมพร้อมจะควบคุมตัว แต่เสียงทุ้มต่ำกลับดังขึ้นอีกครั้ง สิ่งที่เด็กชายพูดยังไม่ใช่ทั้งหมด เสียงฮือฮาดังก้องรอบห้อง ผู้หญิงคนนั้นเอามือปิดปากแน่น น้ำตาเอ่อขึ้นมาใหม่อย่างไม่ทันตั้งตัว เด็กชายก้าวถอยหลัง แต่สายตายังจ้องไปที่ร่างนั้น หัวใจเต้นแรงราวกับกลองศึกที่ตีไม่หยุด ผู้พิพากษาเคาะค้อนลงบนโต๊ะไม้ดังสนั่น ถ้าคุณมีสิ่งใดจะเปิดเผยพูดออกมาเดี๋ยวนี้ ร่างลึกลับเงยหน้าขึ้นเต็มที่ แววตาคมกริบส่องประกายภายใต้เงามืด ก่อนจะเปล่งถ้อยคำที่ทำให้ทั้งศาลถึงกับชะงักนิ่ง คืนที่เกิดเหตุฉันก็อยู่ที่นั่น ทันทีที่คำพูดนั้นหลุดออกมา บรรยากาศในศาลก็เหมือนถูกฉีกออกเป็นสองส่วน เสียงอุทานดังขึ้นหลายแห่ง บางคนถึงกับลุกพรวดขึ้นจากเก้าอี้ สายตาทุกคู่จับจ้องไปยังร่างนั้นอย่างไม่กระพริบ เด็กชายตัวสั่น ลมหายใจถี่รัว ดวงตาเต็มไปด้วยคำถามและความหวาดกลัว ผู้พิพากษาหน้าเคร่งขรึม เสียงเข้มแต่สั่นเล็กน้อยดังขึ้น คุณหมายความว่ายังไง คุณเห็นเหตุการณ์จริงหรือ ร่างลึกลับก้าวออกมาอีกหนึ่งก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ก้องสะท้อน แสงไฟจับบนรอยแผลเป็นชัดเจน เขากวาดตามองไปรอบห้อง ก่อนจะหยุดที่เด็กชาย แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงทุ้มหนัก สิ่งที่เด็กคนนั้นพยายามบอกคือความจริง ผู้หญิงคนนั้นร้องให้เสียงดังขึ้น ร่างกายแทบทรุดลงกับพื้น มือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าที่ฝ่ามือ เจ้าหน้าที่รีบเข้าประคอง แต่สายตาของเธอยังคงมองตรงไปยังร่างปริศนา เหมือนรู้จักเขามาก่อน เด็กชายกัดฟันแน่น พยายามยืนให้มั่นคง แม้หัวใจจะเต้นแรงจนหูอื้อ ในความเงียบงันนั้น เสียงลมหายใจของทุกคนดังชัด ก่อนที่ร่างปริศนาจะพูดช้าๆ คืนที่พ่อของเด็กถูกจับฉันเห็นทั้งหมดกับตา ทั้งห้องศาลตกอยู่ในความเงียบงัน ทุกสายตาจับจ้องไปยังชายปริศนา ความรู้สึกอึดอัดกดทับจนแทบหายใจไม่ออก ผู้พิพากษานิ่งค้าง มือที่ถือค้อนสั่นเล็กน้อย ราวกับกำลังชั่งใจว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ เด็กชายเบิกตากว้าง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด คำพูดนั้นคือแสงสว่างที่เขารอคอย เจ้าหน้าที่สองคนมองหน้ากัน ความลังเลฉายชัดบนใบหน้า แต่ก็ยังคงยืนขวางไว้ด้วยความระมัดระวัง ผู้หญิงคนนั้นทรุดนั่งลงกับพื้น เสียงสะอื้นดังสะท้อนก้องไปทั่ว ริมฝีปากสั่นไหวเหมือนอยากจะพูดอะไรออกมา ชายปริศนาหันช้าๆไปทางผู้พิพากษา สายตาคมกริบเต็มไปด้วยแรงกดดัน แล้วกล่าวเสียงหนักแน่น คนที่ควรถูกจับไม่ใช่พ่อของเด็กคนนั้น เสียงฮือฮาดังสนั่นทั่วศาล เก้าอี้บางตัวขยับจนเกิดเสียงดังลั่น ผู้คนกระซิบกระซาบกันราวกับไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน เด็กชายตัวแข็งทื่อ แต่ในดวงตามีประกายแห่งความหวังวาบขึ้นมา ร่างเล็กเริ่มสั่นสะท้านด้วยทั้งความกลัวและความดีใจปนกัน ผู้พิพากษากดค้อนลงบนโต๊ะไม้ดังสนั่น อธิบายให้ชัดเจนเดี๋ยวนี้ใครกันแน่ที่เป็นคนผิด ชายปริศนาสูดลมหายใจลึก เสียงรองเท้าของเขาก้าวช้าๆก้องไปทั่วห้อง ทุกก้าวเหมือนกดทับลงบนหัวใจของทุกคนในศาล เขาหยุดยืนตรงกลางห้อง แสงไฟเหนือศีรษะกระทบกับรอยแผลเป็นบนใบหน้า เผยให้เห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความจริงจัง คนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น สายตาจ้องไปยังฝั่งที่ผู้พิพากษานั่ง ผู้คนหันตามสายตาเขาทันที ความเงียบกดทับยิ่งกว่าครั้งใด จนได้ยินเสียงลมหายใจของเด็กชายชัดเจน ชายปริศนายกมือขึ้นชี้ นิ้วของเขาสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยแรงมั่นใจ คือผู้ชายคนนั้นที่นั่งอยู่ข้างเจ้าหน้าที่ ทันทีที่คำพูดดังขึ้น เสียงอุทานและความโกลาหลก็ปะทุทั่วห้อง เก้าอี้ล้มกระแทกพื้นดังสนั่น ชายในชุดสูทที่ถูกล่ามโซ่เงยหน้าขึ้นทันที สายตาตกใจและโกรธแค้นปะปนกัน ริมฝีปากขยับเหมือนอยากจะตะโกนโต้เถียง เด็กชายยกมือปิดปากตัวเอง ดวงตาเบิกกว้าง ร่างกายแข็งค้างเหมือนหิน ผู้พิพากษาตีค้อนลงอย่างแรง หยุด ศาลต้องการความจริงเท่านั้น แต่ในวินาทีนั้นเอง เสียงหัวเราะเย็นเยียบก็ดังขึ้นจากมุมห้อง แผ่วเบาแต่ชัดเจนจนทุกคนหันไปมองพร้อมกันเสียงหัวเราะนั้นก้องสะท้อนทั่วศาล ทำให้บรรยากาศที่ตึงเครียดถึงขีดสุด ทุกคนเงียบกริบราวกับถูกตรึงอยู่กับที่ ผู้พิพากษาหันสายตาคมกริบไปยังต้นเสียง แต่กลับพบเพียงเงามืดที่เลื่อนหายไป ราวกับไม่เคยมีใครอยู่ตรงนั้น ชายปริศนาก้มหน้าลง ถอนหายใจหนักเหมือนปลดภาระที่เก็บไว้มานาน ความจริงถูกปิดบังมานานเกินไปแล้ว ผู้พิพากษามองไปที่เด็กชาย แววตาของเขาไม่ใช่เพียงความกล้า แต่เป็นความรักและศรัทธาที่มีต่อพ่อของตน น้ำเสียงเข้มขรึมดังขึ้น ศาลจะดำเนินการสอบสวนใหม่โดยทันที เสียงฮือฮาแผ่วต่ำดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เต็มไปด้วยความโล่งใจและความหวัง เด็กชายยืนนิ่ง หยดน้ำตาเอ่อคลอในดวงตา แต่ริมฝีปากเล็กค่อยๆยกขึ้นเป็นรอยยิ้มบางๆ ผู้หญิงคนนั้นทรุดตัวลงกอดเขาแน่น เสียงสะอื้นที่เคยขมขื่น เปลี่ยนเป็นน้ำตาแห่งความดีใจ แสงไฟในห้องศาลกลับสว่างขึ้น ความหนาวเย็นที่กดทับหายไป แทนที่ด้วยความอบอุ่นและพลังใจที่แผ่กระจาย ผู้พิพากษายกค้อนขึ้นช้าๆแล้วกล่าวเสียงหนักแน่น วันนี้เราไม่ได้เห็นเพียงคำให้การของเด็กชาย แต่เราเห็นหัวใจที่แข็งแกร่งเกินวัย และความจริงจะไม่ถูกปิดบังอีกต่อไป เสียงค้อนกระทบโต๊ะไม้ดังก้อง เป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ สำหรับพ่อของเด็กชายและสำหรับทุกคนที่อยู่ในห้องศาลนั้น